ฟังแล้วไม่ได้สาระเลย แม่พูดอย่างนี้เมืองลิเขาเสียหายหมดไอ้เหี้ยชิบหาย งามไส้จริงๆ ใบแดงมาโดน2 เดือนก็ผมถึงบอกว่าเขาพูดอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า2 เดือนเขากลับมาได้เนี่ยผมบอกว่าเขาทำ RICH เสียชื่อมากพอสมควรเลยนะ เขาพูดอย่างนี้มันผมว่ามันไม่ดีกับเมืองอ่ะหมายถึงว่าเมือง RICH อะนะ มันไม่ดีกับเมือง RICH พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าการที่เขาพูดอย่างนี้อย่างที่บอกว่ามันถูกตีความหมายไปได้หลายอย่างมากนะแบบเฮ้ยเอาเฮียแบนก็แบนแบบแบนส่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมถึงบอกว่ามันน่าเกลียดพอสมควรเลยนะ ถ้าพูดกันตรงๆอะนะ2 เดือนเพราะรีปีใหม่ไง วิ่งนี้ถ้าแบบว่าตอนนี้ใครก่อวีรกรรมอะไรก่อนปีใหม่ก็รีเลยอะสิถูกไหมล่ะเอาคุณดูลองนึกภาพตามแบบว่าตามความ make sense เลยนะถ้างี้ผมสมมตินะผมแบบว่าแค่สมมติเล่นๆเฉยๆนะ ต้นเดือนธันวา ผมรู้แล้วเอ้ยสิ้นปีปีใหม่เว้ยเดินด่าพ่อทั่วเมืองเลยอ่ะแบนเลย ปีใหม่รีแล้ว มันจะไปคนโดนมันจะไปสำนึกเหี้ยอะไรวะหมายถึงว่าเอาแบบพูดกันแบบว่าในมุมแบบเนี้ยนะ มันอย่างของวัดก็จะไม่ปลดแบนครับสำหรับใครที่เพิ่งโดนใหม่ๆนะเช่นสมมติว่าเฮ้ยเพิ่งโดนไปแค่6 เดือนไม่ครับคุณรอไปอีก6 เดือนนู่นเลยต่ำๆเนี่ยคุณต้องรอไปก่อนเลย อะไรแบบเนี้ยคือมันต้องความ make sense หน่อยอ่ะไม่ใช่แบบว่าเพิ่งโดนปุ๊บแล้วแป๊บนึงปลดเนี้ยก็ถึงบอกว่าเขาพูดแบบเนี้ยมันทำ RICH เสียชื่อ ถึงบอกว่า เขาพูดแบบนี้ RICH เสียชื่อพอสมควรเลยผมเลยบอกว่าผมอย่างที่บอกว่าผมคิดว่าวุฒิภาวะเขาน่าจะไอ้นี่กว่านี้หน่อย ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เออว่าวุฒิภาวะเขาไอ้นี่ไปไหน เขา ไม่ค่อยคิดให้มันถี่ถ้วนก่อนเลยอะที่เขาออกมาพูดหรืออะไรแบบเนี้ย โอ้โอ้ย ไอดีซีโดนนะที่ฟังมาเมื่อกี้ เขาคงก็อย่างที่คุณดูบอกเขาคงหมายถึงติ๊บกับเลมใช่ปะล่ะ เขาคงหมายถึงติ๊บกับเลม คงไม่ถูกกันมั้ง ว่าพี่ตัดใจได้แล้วว่าจะเลือกทางไหน <laughs> ไม่หรอกยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงผมได้ข่าวมาหลายอย่างมากว่าแบบ อะไรที่แบบว่าข่าวมานะ ว่าถ้าเกิดว่าดูไว้ไม่มาจะโดนใบแดงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมได้ยินมานะผมไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะแต่ว่าที่ผมได้ยินมาคือถ้าดูไว้ไม่มาจะโดนใบแดง ใช่ครับ เหมือนโดน breaking อ่ะโดนข้อหา breaking มาครับ breaking ผมอย่างที่บอกว่าผมยังไม่รู้จริงเท็จยังไงนะ ใช่ผมยังไม่รู้จริงเท็จยังไงแต่ที่ได้ยินมาคือเหมือนกับว่าถ้าไม่ไปอ่ะมันถือว่าเป็น breaking โดนใบแดงใช่ครับ ผมได้ยินมาอย่างนี้นะ ผมก็เลยตัดสินใจอยู่ถ้า ไม่ไปอ่ะน้องโดนแดงผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง แต่ถ้าไปเนี่ยก็อยากจะไปเคลียร์ให้รู้เรื่องก่อนว่า จากอะไรแล้วประเด็นมันเกิดจากอะไรแล้ว ถ้าต้องตีมันต้องยังไงอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะให้ไปเล่นเล็กๆกับผมไม่เอา ผมยังยืนยันเหมือนเดิมอะถ้าจะไปนะถ้าแบบต้องเล่นจริงๆแบบโหบีบผมมากเลยแบบผมต้องเล่นอะยังไงดูไว้ต้องเล่นอะ story นี้ไม่เล่นไม่ได้ ผมก็เล่นได้แต่ว่าผมก็คงจะคุยกับเขาให้ชัดเจนเลยว่ามันต้องมีสักแก๊งหนึ่งไปเริ่มใหม่อะได้อย่างเงี้ยผมเล่น แบบว่าไม่ต้องมี limit อะเอากันจนแบบว่าแก๊งไหนต้องยอมแตกเลยอะแก๊งแตกแล้วไปเริ่มใหม่อย่างเงี้ยมันถึงจะสมเหตุสมผลอะเพราะแบบบีบกันขนาดนี้ผมว่ามันให้เล่นกันแค่นิดเดียวมันเป็นไปไม่ได้อะเสียเวลากันเปล่าๆใช่ครับมันต้องแบบมีใครสักแบบว่าสักคนอะไปเริ่มใหม่อะผมว่ามันถึงจะเหมาะสมอะ ว่าบีบไปขนาดนี้แล้วนะถูกไหมล่ะมันบีบไปขนาดนี้แล้วอะมันต้องแบบว่ามีแก๊งหนึ่งต้องถอยกลับไปเริ่มใหม่แล้วอะไม่ผมก็เขาอะถ้าผมไม่ไหวผมก็ต้องไปเริ่มใหม่โดนเขาตีจนแบบว่าไม่ไหวจนไปเริ่มใหม่หรือถ้าเป็นผมชนะเขาก็ต้องโดนไปเริ่มใหม่อะไรแบบเนี้ย แบบว่าอาวุธต้องแบบว่ากระจายหายกันแบบว่าจนแบบมันไม่พอเล่นจริงๆแบบเล่นไม่ได้แล้วจริงอะอย่างเงี้ยเข้าใจได้ ถูกไหมล่ะเราถึงบอกว่านี่มันแบบว่ามันบีบกันแบบว่าบีบกันสุดๆเลยนะ เลยบอกว่าถ้าเกิดคนมาซื้อเรื่องเนี่ยแล้วมันบีบไปได้ขนาดเนี้ยคนที่เป็นคนโดนก็น่าต้องต่อรองกันได้บ้างผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะเลี่ยงนี่ผมก็เล่นแต่ถ้าจะเล่นน่ะก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมที่ผมรู้สึกว่าผมก็อยากเล่นเหมือนกันอย่างเงี้ย มันถึงจะน่าเล่น ไม่ใช่ว่าแบบไอ้คนมาซื้อแม่งเลือกได้ทุกอย่างขนาดตอนเราไปตอนนั้นเราจะทำอะไรเขายังไม่ให้เลยไม่ได้ครับเดี๋ยวถามฝั่งตรงข้ามก่อนไม่ได้ครับไปถามฝั่งตรงข้ามก่อน แต่รอบนี้เห็นทำไมบอกว่าเราแม่งไม่นี่ไม่ได้เลยเราเลือกอะไรไม่ได้เลยแล้วก็โดนบังคับเล่นด้วยถ้าไม่ไปก็โดนใบแดง ใช่ก็เลยว่ามันอันนี้พอสมควร มีพอสมควร นั่นแหละครับเลยบอกว่าอย่าไปคิดเรื่องแสงเรื่องอะไรเลยมัน เล็กน้อย ผมไม่ได้มองเรื่องว่ามันแสงเฮียอะไรทั้งนั้นนะไร้สาระอย่าไปคิดมาก ฮัลโหลครับว่าไงน้อง
โกฮัลโหลครับพี่จิโก
ว่าไงครับมาเลืองว่าไง
พอดี ตี้ผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าไขว้เขวค่อนข้างที่จะเหมือน
อะไรทำไมอะ
ชกตอนเช้าครับพี่
ทำไมอะอยู่ไหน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 พี่ไปแจมให้ไป
สนใจไปเล่นไหมครับ มวนหอยครับมวนหอยครับพี่
หมุนหอยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเค ไอ้เฮียดิเข้ามายืนเหม่อพี่โสวัสดีครับพี่โสวัสดีครับ พี่โสวัสดีพี่
เหมือนพ่อมึงดิ
อ้าวเฮ้ยอ้าวพูดดีๆดิไอ้เฮียดิ ไอสัตว์อยู่กันสองคนแล้วด่าทำเฮียอะไรอะ
ดินึกว่าไอ้แวนเรียกเมื่อกี้
ไอแวนเฮียอะไรไอแวนไอสายถีบหน้าแม่งเลย
ได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ไปเบ้าขึ้นรถมาดิพิตตี้กูหมุนหอยน้องให้ไปช่วย
ไปไหนอะ รถก็โหลบไม่ขึ้นหรอกคือรถกูเดียวเก็บไปรถมึงอะ ถ้าไม่ใช่โอซีอย่าเบิก
ปากดีเนาะไอสัตว์ อีเฮีย วันน้องมีเดือดเนี้ยมีตอรี่เดือดเดือดเนี้ย
ขึ้นมาน้องเอ้ยดูรถพี่ด้วย ไส้งอน
ไอ้เฮียรถก็หน้าตาเหมือนกันทั่วไปนี่หว่าอวดอะไรวะ นั่นไง
ก็ดีกว่าเบลเลอร์มึงอะ
เบาเรื่องโอซีควาย
โอ้ยเฮียร้องโอซี
หมุนหอยหมุนหอย